จำได้ไหมกอดกอดบีก่อนกอดบีก่อน
หอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มยายบีก่อนโอ้ยเจอกันกับยายบีแล้ว น้องพลอยคิดคิดถึงบีไหม คิดถึงบีไหม
น้องน้องน้องเพชรคิดถึงยายไหม คิดถึงยายบีไหมคะ
อ่ะ
ได้เลยซ้ำเนาะยังแรงใจแล้ว
แล้วมันไม่ไม่แห้ง เส้นไม่แห้งเนี่ยมันมันสิ ไปกับไข่เลย
เอา
เป็นเลย
กินอะไรลูกกินอะไร
กินอะไร
บัญชีส่วนตัว เพราะว่าเรายังวัดยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องใช่ไหมครับตอนนี้วัดเป็นวัดแล้วก็สามารถไปเปิดบัญชีเป็นบัญชีวัดได้ก็ ถือว่าเป็นงานแรกที่ที่ให้ทุกคนแบบโอนเข้าบัญชีวัดก็ตามศรัทธาครับคนละห้าบาทสิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นผมจะโพสต์อีกรอบหนึ่ง ทุกพี่พี่แม่แม่ทุกคนก็ช่วยแชร์หน่อยนะครับถือว่าทำบุญทำบุญกับทางวัดสร้างพระอุโบสถตอนนี้ก็ได้โครงสร้าง ฐานรากแล้วก็เสา เรียบร้อยนะครับได้ประมาณสามสิบจังหวัดมหาสารคามแต่ไม่ได้สร้างใหญ่มากนะครับ สร้างสร้าง สร้างแบบขนาดกระทัดรัดพอดีกับการใส่งานแต่ว่าหุ้มด้วยโลหะเงินทั้งหมดเดี๋ยวตอนเย็นผมถึงจะ โพสต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับงานบุญหรือถ้าใครมาก็มาถวายวัดโดยตรงเลยก็ได้ครับมาตั้งแต่เช้ามาทำบุญก็ ไปทำที่วัดได้เลยนะครับเขาก็มีกองบุญเปิดอยู่แต่ถ้าใครมาไม่ได้ก็โอนตามหมายเลขบัญชีของวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะโพสต์อีกครั้งหนึ่งตอนเย็นแต่ตอนนี้ผมขอขายบัตรก่อน ขายบัตรกลุ่มปิดก่อน พรุ่งนี้มี หมอลำใจเกินร้อยเปิดฤดูกาลนะครับที่พวกเราเตรียมซ้อมกันมาสองเดือนจะได้โชว์วันพรุ่งนี้เป็นวันแรก มีคุณแอนอรดีซึ่งก็จะมีโชว์ใหญ่ สำหรับแอน วันไหนที่เจ้าภาพจ้างแอนจะได้เห็นโชว์นี้ นะครับมือใดที่เจ้าภาพบ่ได้จ้าง ก็คือมันก็สิเป็นเต็มรูปแบบของหมอลำใจเกินร้อย นะฮะแต่ก็ส่วนน้อยครับปีนี้ก็เดือนละประมาณ ห้าหก งานครับ เดือนละประมาณห้าหกงาน แต่ว่าวันพรุ่งนี้พิเศษมันก็คือวันแรกไงครับทุกคนจะได้เห็นโชว์ ในวันโอ้ ทุกคน <laughs> ทุกคนจะได้เห็นโชว์ในมือแรก นะครับ แล้วก็ อ่ามีใหม่พัชรีน้องใหม่พัชรีมาด้วยนะครับพรุ่งนี้เบิ่งว่ามันสิมวนสำหรับและที่สำคัญโชว์ของใจเกินร้อยทุกโชว์ปีนี้คือบอกเลยว่าเป็นงานใหญ่มากเนียบมากเลย ที่เห็นปล่อย teaser ไปอ่ะมันแค่เล็กๆน้อยๆนี่ครับไม่ว่าจะเป็นงานชุดงานโชว์งานดนตรีงานอะไรฉากแสงสีเสียงบอกเลยปีนี้ <laughs> ตอนเย็นถึงจะมาที่นี่ ห้าโมงมีแขกผู้ใหญ่จะมาทานข้าวยี่สิบกว่าคน เพิ่นเพิ่นได้สั่งอาหารไว้ไหม มื้อเย็น เพิ่น มีมีมีสั่งมีจองอาหารไว้ด้วยใช่ไหม อันนี้ลองให้พี่โอทดสอบดูหน่อยเด้อ ว่ามันเปิดได้ไหม ตามสบายเลยนะครับนั่งนานๆเลยนะครับไม่ไม่จำกัดเลย <laughs> อยู่ได้ถึงสี่ทุ่มเลย ครับ เดี๋ยวพาทุกคนไป ไปดูเขาตั้งเวทีกันที่วัดนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่โบสถ์ด้วย ซ้อมมีโชว์คู่ไหมครับอืม นี่เด้โชว์คู่เนาะบ่มีจังไหน จะบอกว่าเป็นโชว์ที่โชว์คู่แอนบอยอ่ะเป็นโชว์ที่เฉลิมฉลองปีที่สิบเลยสมศักดิ์ศรี อืม เป็นโชว์ที่เฉลิมฉลองปีที่สิบเลยครับ อยากบอกพี่น้องไว้แบบนี้ ห้องพักเต็มสัปดาห์นี้ทั้งทั้งสัปดาห์เลยครับ walk in ไม่ได้เลย วันนี้มี ล้างแอร์ เดี๋ยวผมพาไปดูที่เวทีนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์อีกอีกสักครู่ ผมไปที่วัดก่อน ตื่นเต้นรอแล้วครับขอบคุณครับ มืออื่นแห่มาเป็นกิโลประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละ แห่มาประมาณกิโลหนึ่ง แห่จากคำเลียงมาไปโน่นสแบงครับ